คือเวลาให้มาปรึกษาว่าจะขริบหรือเปล่าหมายถึงไม่ได้ขลิบเพื่อศาสนานะคะก็ให้ดูว่าเวลาฉี่นะมันมีการ obstruct หรือมีการอุดกั้นหรือเปล่าถ้าปลายมันโปร่งเป็นลูกโป่งนะต่าง
ค่ะ
เวลาฉี่แล้ว ปลายหนังหุ้มเนี่ยเป็นโป่งลูกโป่งอันนี้ก็แสดงว่าอุดตันนะคะ
อ๋อ
ก็ ว่าเราจะขยายไหมหรือเราจะขลิบนะคะแต่ถ้ายังรูมันเล็กจริงน้องต่างโอ้โหบางทีเด็ก
ค่ะ
ตัวเล็กๆรูมันเล็กแต่เขา ฉี่ได้ไม่มีปัญหาเลยค่อยๆรูดค่ะเดี๋ยวดีเองนะคะ
นะคะน้องๆต้องมีปัญหาแบบไหนถึงจะต้องเป็นกังวลและพบคุณหมอ
ค่ะมี3ประเด็นค่ะเด็กๆปัสสาวะไม่ออก
ค่ะ อ๋อ
อ๋อรู เนื่องจากว่ารูมันตีบไปเลยหนังมันปิดมากเลยปัสสาวะไม่ออกอันนี้ต้องบางทีต้องขลิบนะคะหรือต้องขยายอะไรก็ว่าไป อันที่2ก็คือในผู้ใหญ่ที่มีการอักเสบติดเชื้อ
ค่ะ
โอมมันนะคะอักเสบนะคะมันหนังหุ้มปลายก็เรียกเกิดไฟโมซิสขึ้นมาตรงนี้ก็
อืม
ต้องพบแพทย์อันที่3มีเพศสัมพันธ์ไม่ได้ฝ่ายหญิงรู้สึกลำบากเจ็บด้วยนะคะรูดไม่ได้
อืม
นะคะ ต้องเอาทั้ง ผิวหนังด้านนอกใส่เข้าไปด้วยเพราะมันรูดไม่ได้นะคะอันนี้ฝ่ายหญิงก็เจ็บ มีเพศสัมพันธ์ควรจะต้องแก้ไขนะคะ
อืม ค่ะ
รักคืออะไร